สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสมัครแอป Spatial นะคะ ขอ
พูดดังๆหน่อย เรียง
ขอ
เรียง นั่นแหละเรียกข้างล่าง ยาวหน่อย
แล้วก็ เข้าอีเมลตัวเองอะค่ะ อ๋อ
โอเคเข้าอีเมลครับเข้าอีเมล
เอา
ข้างล่างข้างล่างใช้บัญชีอื่น ใส่อีเมลเจ้าของครับ
สอง
ยังไม่ถูกอีเมลมันต้องมีแอป
เออหนูลืม กลับยังไงมัน อาจารย์เขากลับยังไงคะ เอ้ยเดี๋ยว
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ถัดไป
อืม
ตรงนี้ตรงสามตัวเลือกไอ้สองตัวเลือกนะครับให้คลิกเลือกให้หมดเลย
คลิกเรื่องได้จริง
เลือกรับข่าวสารข้อมูล next ไป ใส่ชื่อเล่นครับ
แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ ภาษาไทยก่อนนะ
ประจักษ์ประจักษ์
แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวยืดหน้าก็ไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแมสออกมา
ได้ จำได้แต่จะจำได้ว่าแบบ
เดี๋ยวให้ประจักษ์มาช่วยนั่งข้างเออเรื่องขยับไกลเดี๋ยวหลุดเข้า หลุดไปนั่น
เราอันไหนวะ
นะปิดปิดไปเลยข้างล่างกดกากบาทข้างล่าง
ไม่เอา
โอเคเลือกเพศครับเลือกเพศ
เพศก่อน
เออลองเลือกรูปร่างหน้าตาชอบแบบไหนลองเห็นไหมผู้หญิงมีหลายแบบ
อืม
เอาตะกี้เรื่องผู้หญิงเรื่องผู้ชาย
หนูเลือกผู้ผู้หญิงอะค่ะ
เออ
ก็มีมั้ยวะ
เลือกตัวที่สองตัวที่สองโอเค ถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปใหม่
โอ้โหถุงไทยมาอย่างเดียว
ทำนั่นแล้วกัน พื้นโอเคยัง F สิบ ยอมรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เอฟ สิบ
นี่นะ
โอ้ยเอาตั้งสี่ละ
โอเคเลือกข้างล่างเห็นไหมเป็นหัวเป็นหน้าเป็นอะไรเราเลือกดูผมทรงไหน
ไม่เลือกสีจุด
ชอบผมแบบไหนเออเสื้อแบบไหน
อืม
ใส่แว่นไหมก็ดูแว่นมันมีแว่นให้เลือกแถบแถบกลางเห็นไหม
อ๋อ อันนี้ยัง
เออ
แต่งอาหาร
เออเออสวยสวยเอาอันนี้ละ เอาเราอันนี้
โอเคไหมโอเคใส่อีเมล
มันนี้ยัง
เปลี่ยนภาษา
มีแสดเอนำบ่วะ
อืม
ลืมเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เนาะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเออเข้ามา
อ๋อ
ดึง
หน้านี้แล้ว
ดึง
ไปดูว่ารูปอวตารที่เรา save ไว้โอเคไหมยังไม่ได้
โอ้ย
save เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้มันขึ้นมาเต็มตัวก่อน
ต้องอันนี้ไหม
ดีเจอ
กำลังโหลดกำลังโหลด
จำรหัสหอยกับบ่ได้เลย
เมื่อกี้ไปกดอะไรมัน back มาหน้านี้
ไม่ได้กดมันโผล่
โอเค โอเคไหมชุดโอ้โห
ค่ะ
ชุด save เลย โอเคแล้ว save เลยโอเค
ลืมไป
เออ
โอเคนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้ มุมมุมด้านขวาเห็นไหมครับ New Scene
นิวซี
New Scene เห็นไหม
นี่แหละ
ไม่เหรอ
โอเคคนคนที่สมัครแล้วนะครับทำห้องทำห้องใหม่
อ๋อ
ปุ๊บเลือกแบบใดก็ได้นะครับแล้วก็หารูปไปใส่สิบรูปเลือกที่ตัวเองเลือกที่ตัวเองสนใจ สร้างขึ้นมาหนึ่งห้องแล้วก็เอาลิงก์มาส่งนะครับเอาลิงก์มาส่งสำหรับคนที่สมัครแล้วนะ โอเคเอาวุ้นลองเลือกตัวแรกก็ได้เราเลือกตัวแรก เปิด ก็จะเป็นห้องที่สองห้องที่สองของเรานะครับห้องที่สองของเราแล้วก็เอารูปไปใส่ นะใครทำเรื่องอะไรก็หารูปไปใส่ นะครับโอเค
รูป
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน
ค่ะ
จบขอจบคลิป
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ